เป็นไส้แพ้สดกระดจ้าะครัอ JI, ันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบาทนะดจ้าแปลงได้ food, ค่ะจะตัดกระดาษได้เลยจ้า เขาเลยนะฮะ จะเป็นป้ายเมนูนะได้ตามใจชอบนันจะมีมอะไรตัวข้าพดน้อว่องแอปเปิ้ลผลไม้รวง่้นมีะไหนมใส่โดด่วงใ่ใรห่ตัวหหมดไหมต่โอเคครัมาม่วงหนึ่งโดดนะ <c oughs> ข้ได okay. ้ไ okay. okay. ้ด้ก็คอรแบโเียอย่าใส่ปเลีเปรี้ยวแล้วมานั no ่งบด่ะสองชุดละลูกสงุครับผมโอเคโอ้่ชได้เท่าไหร่เอ่ยสา้เกยห้าสิบเป็เท่าไหร่จกร้อยไหมสง้ย้ายสร้บเลยารบกร้อยดวยหกรเห็ดไห สัมมอนหมึกไข่ของหนูนี่เผ็ดปกตินะไม่ร้าเมนูต่อไปจะเหมือนเมนูเมื่อกี้เลยนะเหมือนกันใช่ไหมค,ครับใช่ปูมาไข่ปลาไม่ล้าแต่อันนี้ใส่กระปรุกมะม่วงเหมือนกันเลยเหมือนลอกกันมากับบินเมื่อกลอกกันมาไม่ใช่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทจ้า จะดูยอดตักคู่จะไป็งแกงกข้าวใหญ่ต่ดูว่า่หน่อยแล้วนจะเข้าแล้วแหละพอฝาเข้าลวมีามรอย้าสิบกัหร้อยข้าทั้งคู่เลยโอเคครับอย่าน้นึงคำรอนเลยนะ่ร้อยสต่อันเล็อะเผ็ดน้อยอ่ะอันนั้นสองร้อยห้าสิบ เปลี่ยนรายการได้เลยนะคะปลาไม่นาบอกเด้วยนะทุกคนว่องไห่บัวบกด้วยค่ะนี่ไดเมนูช็อคช็อคเกกี้เลยคือดมาไข่กันเลยใช่เปิดกันเลยเหมือนเหมือนมาด้วยกันจับบินเมื่อกี้ช็ช็อเลยนะฮะแต่เมนูเราก็มีกันได้ตลอดเลยนะว่าพี่ตาจะใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวคนสวยมารับท,นทันี้เลยลูกพอเข้าไปเข้าได้แบบเนี้ยที่กว้างกว่าแล,ล้วก็รอจดนะจดเมนูนะตามใจลูกค้านะนานะอันนี้จะเป็นเมนูนะครับแซนตุก อันนี้มึกไข่แพงนะครมือไข่ในตัวนะไข่แน่นนาผมจะใส่ข้าวโพดมะม่วงข้างล่างไม่ต้องเอาทิ้งก็ได้นะจ๊ะนะไปทำออเดอร์เลยเดี๋ยวน้องนักก็ได้ก็าวโพดม่วงอันนี้อยวมาเอานะหนูเขียนราคาที่ฝากกระปุกไวให้น้องหน่อยก็ได้ ชั่มๆเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ปกติเจ๊หนึงต้องใส่นะต่างหูเนี่ยวันนี้ไม่ได้ใส่่ปวดหัววันนี้ปวดหัวเพรมันตึงๆหัวแล้วก็เลยไม่อยากใส่พอใส่แล้วทำให้เราเจ็บครับโอ้ยอยู่ได you know, ้ไม่นานปกติต้องมีต่างหูเลาะด้วยไข่คือแน่นมากไข่ตึงแรนเลยนะทุกคนกินคือรู้เลยว่าโซดาต่อไข่แท้ไข่แค้ไม่ใช่นะ แตะเราคินแน่ๆเขาต้อใส่หมูไข่ลงาแอดเจมนเพิ่มนะคะเาใสด้นน มีนะไม่ใช่มีแต่ชุดใหญ่นะที่ร้านก็มีชุดเล็กด้วยนะใช่มีชุดตั้งแต่ราคาตั้งแต่เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทนะจะ,ะถึงไปพันห้าเลยจะถึงราคาพันห้าเนาะก็ครวมทุกอย่างสามอย่างในร้านนั้นพันห้าร้อยบาทคุ้งตอดของใครซ่าคุณคุณครู ราคาเป็นหวานไเลยค่ะนีกุ้งสดตัวโตๆเลยนะคะเขาอยากกั มาสดไข่ปูใช่ไหมครับมาสดถุกไข่ปู ใบจอดใส่กระดาษได้เลยนะคะทำอะไรมาเดินแบบพิกไหมเหมือแนบบเราเดินแล้วแบบท่ากับท้าแบบเจ็บนะฝันเปล่าฝันวิ่งหนีใครหรือเปล่าวิ่งแล้วหกกระล้มมากนะขาดแขน กินเนี่ยเมนูนี้นต้องมีสักคนแหละนะวันจันใช่ไหมพี่หนึ่งจะอยู่ธนาคารจ่าเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูมาสุกไข่ปูนะอยากกินแบบไม่อยากกินแบบอื่นเลยนะ <S <S อยากยำเลยเอออยากยำทองมาทุกวันเลยไม่ช่้ต้องได้สักวันวันนี้แหละมีช็อปปิ้งูสุก กรวโล้ม่วงไม่ลา้าเหมือนกานล้วเป็นสุดเก็กนะคะ่ะสุกสุๆเลยนะถ้ามาสั่งสะดุง้งสะดุง้งไม่มีให้ลูกค้าบางคนชอบมาแบบว่าขอรวบแบบสะดุง้งสะดุง้ง ไม่รู้ขาดต้มมาเลยมิสตุ๊บเออไม่มีสะดุ้งถ้าสะดุ้งตอนน่ะตอนกินหลักเผ็ดน่ะสะดุ้งแน่เอาใหญ่แน่นเลยค่ะนี่เลยสั่งๆอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาใส่ได้เล็กใหญ่แล้วแต่ลูกค้าเลือกก็้ทุกิบบเลยนะครับรับของได้เลยจะลูกเข้ามาเลยอกมาใหญ่สั้นมั่งเอกรักหูยอผลไม้รวมค่ะนนี้ยอผลไม้รวมครับ ยอรเราคือพี่หนึ่งอ่ะก่อนเลยดี <laughs> ใจมากคมันไม่เราไม่ได้ลวกเลยค่ะเราจะ,จะเ,าเราจะนึ่งเอาเราจะนึ่งเอาเนื้อเนื้อมันจะเต่งแล้วก็ไม่เยีย่ยมครัรสชาติมันจะไม่เยี่ยม ฝนตกมาหรือวันจันทร์นะฝนก็ตกน้ำก็ท่วมไม่ใช่วันจนทร์ถึงตน้ำท่วมแล้วตรงนี้เจไม่ได้เลยเจมาดูเพราะสงสารนเขาอยู่เพราะเราเคยเจอแล้วไงดำฝีเลยไม่ได้ถ่ายมาเห็นนะเพื่อลเพื่อนเข้าไม่ได้แต่ดีแล้วแหละจันทร์นาคารเจหยุดที่หลังกล้องไว้นะอยากกินงิ้วชมาเถอะจะปบจันทร์นาคารจะหยุดใช่ไหมรับเจใช่ค่ะเจหยุดจันทร์นาคารนะคะ เปิดหมดเลยเปิดตั้งแต่พู๊ตนะค่ะอาทิตย์กฟู๊พระธาตุุ่เสาเปิดเลยยกเลกกันนะคะได้หายจักมาได้อยากกินก่อนวันนี้เลยมาเลยนะคะผลไม้รวม่มากมทเชิ้นเด้งๆโตๆเลยอยากมันตั้งใจแล้วอะเนาะเหมือนเราอยากกิน้